ก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชาวมือใหม่หัดส่องนะครับ ยามเย็นกันทุกท่านนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเย็นหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นกว่าๆแล้วนะครับณขณะนี้ที่ผมถ่ายอยู่ วันนี้นะครับ เอาขององค์ใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี ดูบ้างแล้วกันนะครับ อาจจะมีใหม่ซะส่วนใหญ่นะ ของเก่าก็จะเห็นเด่นๆก็มี สามสี่ องค์นะครับ เอฟ ซี ป๋าเปิดกันที่องค์แรกนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ วันนี้นะครับถ้าท่านใดเข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับโอ้เล็บเปื้อนนะต้องขออภัย นี่พิมพ์นิยมองค์นี้สวยนะครับ เก่าเนื้อหาดีเนี่ยว่าจะหากล้องมาส่องให้ เอฟ ซี ดู ผมชอบนะเนื้อกระแสโลหะแบบนี้นะครับ มีนิยมมาให้ดูหลายองค์เลยนะครับ วันนี้ ผมดูเป็นมือรององค์เนี้ยดูเป็นนิยม บี มือรอง ถ้าท่านใดชอบนะครับ นิยม บี มือรอง เปิดไว้ องค์นี้เอาเปิดเบาๆแล้วกันนะครับพี่พี เอฟ ซี เอาเปิด สามพัน แล้วกันนะครับ เปิด เปิดถูกไหม เปิด สามพัน เอง องค์ที่สองนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเหมือนกันนะ องค์นี้คลาสสิกเลย ก็ตีเป็น A แล้วกันนะครับ องค์นี้ อ่า เดี๋ยวส่องรอบข้างให้ดูก่อนนะครับ องค์นี้ก็ตามสไตล์ของพระหล่อโบราณนะครับ ได้ความคลาสสิก เป็นพิมพ์ A นะครับ ชัดเจน โอ้ องค์นี้ก็ยิ้มสวยนะครับ จมูกโด่ง ตา ตาชัดนะครับ เนี่ย ตอนที่ส่อง <laughs> ผมส่องพระบนในไม่ว่าจะตลาดหรือจะสนามไหนก็จะส่องประมาณนี้นะครับ สภาพใช้งานนะครับ องค์ที่สามนะฮะ ลืมบอก เอาเปิด องค์นี้เปิด สี่พัน <laughs> ชอบสไลด์ก็ต่อรองราคาดูนะ พิมพ์ขี้ตานะครับ เจ้าของเก่าเขาบอกว่า เอ๊ะ เป็นวัดทุ่งน้อยหรือเปล่า แต่ผมดูเป็นพิมพ์โบราณนะครับ เป็นพิมพ์วัดบางคลานนี่แหละนะ องค์นี้ค่อนข้างเก่าและสวยนะครับ องค์นี้นะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ส่องเอาแบบเร็วไวนะ เอาไม่แพงนะครับ องค์นี้เอาเปิด สามพัน เปิด สามพัน บาท วันนี้มาเปิด สามพัน เลยนะ แต่ละองค์ อุ้ย ถูกใจองค์ไหนนะครับ ก็ต่อรองสอบถามได้นะครับ เมื่อวานมีผู้ใหญ่ใจดีปิดไป หลายองค์อยู่เหมือนกันนะ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ องค์ที่สาม องค์นี้เคยลงแล้วนะ แต่ตอนนั้นจะอยู่ในกรอบนะ อันนี้ผมก็แกะกรอบระเบิดกรอบออกนะครับ นี่ก็เห็นตัว พระเนื้อพระจริงๆนะครับ คลาสสิกทุกมุมเลยนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายละกันนะครับ ขอบขอบโคตรชัดเลยนะครับ ขอบชัดมาก สามชายนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกระแสของอ่า เนื้อทองเหลืองผสมนะครับ เนื้อโลหะทองผสม ใช้คำนี้ได้นะครับ เนี่ยกุ ถ้าเป็นก้นเละๆอย่างเงี้ยผม คิดว่าน่าจะเป็น กรุเจดีย์วัดบางคลานนะครับ ก็เก่านะครับ ต่อมาเป็นจอบนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินโอนอันนี้เอาเปิด สามพันถ้วนแล้วกันนะครับ ขอไปเสียงมอไซค์ เปิด สามพันถ้วนนะครับ เคยเปิด สามพันห้าร้อย สี่พัน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้มาแบบ เงียบๆนะครับ นิ่งๆ <laughs> แต่ถ้าถูกใจก็ทักได้นะครับ มีถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ หรือถ้าจะรับชมรูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ อยากจะถ่ายรูปให้ฟรีนะครับ ก็บางช่องอาจจะไม่ถ่ายรูปให้นะ แต่ช่องผมก็อยากขายนะครับ ก็ต้องถ่ายรูปให้นะครับ เต่าหลวงพ่อเงินนะครับ เต่าหลวงพ่อเงิน เต่าเรือหลวงพ่อเงินนะครับ สวยนะครับ องค์นี้อยู่กับผมมาหลายปีละ ยังไม่เจอเนื้อคู่นะครับ องค์นี้ ถ้าช่องอื่นเขาก็ปล่อยกันหลัก พันปลายๆหลักหมื่นต้นๆนะ ช่องผมเอาหลักพันต้นๆก็พอนะ เอา สามพันห้าร้อย นะครับ ต่อมาเป็นพิมพ์นิยมอีกแล้วนะครับ องค์นี้เอา สามพันห้าร้อย นะครับ ใครไม่ชอบแต่ผมชอบนะครับ กระแสเนื้อดีนะครับ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเจาะกล้องให้ดูเลย ด้านหลัง หล่อล่ำนะครับ ท่านใดถูกใจนะครับ โทรมาสอบถามได้เลย อ่ะอันนี้สาม สามพันห้า องค์นี้เป็นวัดห้วยเขตเนาะเปิด สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ เปิดเบาๆ อยู่ในเลี่ยมจับอะไรก็ไม่รู้นะครับ มีรอง มียางรองมา วันนี้มีมาแค่ แปดเก้า องค์นะครับ เปิดกันเบาๆนะครับ พอได้ปิด สองสามพัน ถ้า เอฟ ซี ชอบองค์ไหนนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ มีราคาให้ทุกองค์นี้ห้วยเขตองค์นี้เก่านะครับ เพียงแต่เขามาเลี่ยม น่าจะเลี่ยมยุคหลังนะครับ แต่ลำพังเนื้อโลหะเขานี่เก่า ต่อมาองค์สุดท้ายนี่เป็นหลวงพ่อเงินนะ เป็นไม้แกะหลวงพ่อเงิน ไม้โพแกะ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากๆ ศิลป์เก่าของหลวงพ่อเงินนะครับ รู้เลยว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เอกลักษณ์ชัดเจนนะหลวงพ่อเงิน ขนาดบูชาขนาดเล็กนะ ขนาดบูชาขนาดเล็ก ไม้โพแกะ เอฟ ซี ดูความขลังของหลวงพ่อท่านนะ หลวงพ่อเงินนะ องค์นี้เอาเปิด สามพันห้าร้อย นะ เอฟ ซี ท่านใดชอบต่อรองราคาได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ